สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมานำเสนอแผนการตลาดของร้านขอนแก่นวิทยาค่ะ
ตามไปดูกันเลยค่ะ
มาถึงกันแล้วนะครับสำหรับร้านขอนแก่นวิทยานะครับ
เราจะพาเข้าไปชมบรรยากาศภายในร้านนะคะ ตามมาเลยค่ะ จุดแข็งของร้านขอนแก่นวิทยานะคะ คือมีทำเลที่ดีตั้งอยู่หน้าสถานศึกษา เปิดให้บริการยาวนานมากกว่า 20 ปีทำให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป สินค้าภายในร้านมีการอัปเดตใหม่สม่ำเสมอ การบริหารงานในองค์กรเป็นการบริหารงานแบบครอบครัวทำให้ง่ายต่อการควบคุมและตัดสินใจ จุดอ่อนของร้านขอนแก่นวิทยานะคะ คือร้านมีพื้นที่จำนวนจำกัด ไม่สามารถรองรับลูกค้าในจำนวนมากๆได้ พนักงานมีความรู้จำกัด และสถานที่จอดรถไม่เพียงพอ
โอกาส สังคมในปัจจุบันจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ทางการศึกษาในชีวิตประจำวัน ดังนั้นธุรกิจในด้านนี้ยังสามารถจัดจำหน่ายสินค้าได้เรื่อย ๆ สม่ำเสมอ อุปสรรค สภาวะการแข่งขันในเขตอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นมีค่อนข้างสูง ทำให้ยากต่อการจัดจำหน่ายและขยายช่องทางทางธุรกิจอีก
การเจาะตลาด ทางร้านจะกระตุ้นลูกค้าปัจจุบันโดยการจัดทำโปรโมชั่น ทางร้านจะแจกกระเป๋าลดโลกร้อนเมื่อซื้อสินค้าครบ 200 บาท การพัฒนาสินค้า ทางร้านจะเปลี่ยนแปลงราคาสินค้าเมื่อมีสินค้าที่ค้างสต็อก โดยจะปรับลดให้เหลือราคาเท่าต้นทุน การพัฒนาตลาด ทางร้านจะสร้างเพจเฟซบุ๊กและอินสตาแกรม ไลน์ของทางร้าน เพื่อประชาสัมพันธ์ร้าน และสินค้าภายในร้าน
ครับการแบ่งส่วนการตลาดของร้านขอนแก่นวิทยานะครับ ร้านขอนแก่นวิทยานะครับ เป็นร้านที่มีสินค้าเป็นความต้องการของทั้งตลาดของตลาดผู้บริโภคนะครับ B2C นะครับ คือนะครับนักเรียนนักศึกษาแล้วก็บุคคลทั่วไปนะครับ และเป็นทั้งในส่วนของการตลาดอุตสาหกรรมนะครับ B2B นะครับ เป็น หน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับ รัฐบาลเอกชนบริษัทนะครับสำหรับเกณฑ์การแบ่งส่วนการตลาดของ ตลาดผู้บริโภค B2B นะครับหนึ่งก็คือ แบ่งตามภูมิศาสตร์นะครับ ร้านขอนแก่นวิทยานะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอในเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่ง มีการ บริการขายทั้ง ขายปลีกแล้วก็ขายส่งนะครับสองก็คือประชากรศาสตร์นะครับ ประชากรศาสตร์นี่ครับของร้านขอนแก่นวิทยานะครับ ก็จะเป็นในช่วงอายุที่ ตั้งแต่ 9 ถึง 60 ปีนะครับ ส่วนเพศก็จะเป็น ทุกเพศทุกวัยนะครับ ที่มาใช้บริการที่ร้านนะครับ สำหรับกลุ่มเป้าหมายนะครับที่ของร้านขอนแก่นวิทยาก็จะเป็นนักเรียนนักศึกษาวัยทำงานนะครับ แล้วก็บุคคลทั่วไปนะครับ รายได้นะครับก็เป็นรายได้ทั่วไปนะครับ ก็จะเป็น พวกนักเรียนนักศึกษานะครับ รายได้สูงก็จะเป็น วัยทำงานนะครับครับ ในส่วนของพฤติกรรมนะครับ ก็ลูกค้าก็จะเข้ามาซื้อสินค้าที่ร้านนะครับ เป็นจำนวนมากก็จะเป็นช่วงในเทศกาลวันสำคัญ แล้วก็ช่วงเปิดภาคเรียนของนักเรียนนะครับ โดย จะมีมากก็จะเป็นช่วง เลิกเรียนนะครับ เพราะว่าร้านขอนแก่นวิทยาตั้งอยู่หน้าโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ครับผลประโยชน์ที่ลูกค้าแสวงหานะครับ ก็คือ เขาต้องการได้รับจากทางร้านคือการเน้นความประหยัดเน้นคุณภาพ แล้วก็สินค้าที่ได้มาตรฐาน แล้วก็เป็นที่ รู้จักของในสังคมนะครับ และมีความสะดุดตานะครับ และมีคุณภาพ อย่าง ที่แน่นอนครับ สุดท้ายนี้ก็คืออัตราการใช้สินค้าที่ร้านขอนแก่นวิทยานะครับ ก็จะเป็นใน ประมาณนะครับ 1-2 เดือนครับผมครับตลาดเป้าหมายนะครับของร้านขอนแก่นวิทยานะครับ ในส่วนของการตลาดร้านขอนแก่นวิทยานะครับ ก็คือร้านขอนแก่นวิทยาตั้งอยู่ใน สถานที่นะครับที่มีคนพลุกพล่านนะครับ และมีคน ที่เดินทางไปมานะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ จึงทำให้เหมาะสมกับการทำธุรกิจครับ ในส่วนของการเติบโตของร้านขอนแก่นวิทยานะครับ ร้านขอนแก่นวิทยานะครับ ก็ มันมีข้อดีที่ว่านะครับตั้งอยู่ในบริเวณที่ ใกล้สถานศึกษาแล้วก็หน่วยงานราชการต่างๆนะครับ ซึ่งจะมีเป็นความต้องการของกลุ่มต่างๆ ที่จะต้องการใช้สินค้าของทางร้านนะครับ จึง การเจริญเติบโตนั้นจึงเป็นไปได้อย่างสวยงามครับเรื่องของความเสี่ยงของร้านขอนแก่นวิทยานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของที่มีคู่แข่งนะครับ สองร้านใหญ่ ๆ ที่ตั้งอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันนะครับ ครับ ดังนั้นกลุ่มเป้าหมายของทางร้านใหญ่ ๆ เลยก็จะเป็นกลุ่มของนักเรียนนักศึกษานะครับ
ครับต่อมานะครับเรื่องสินค้าและแบรนด์นะครับสำหรับร้านขอนแก่นวิทยานะครับ สามารถแบ่ง กลุ่มผลิตภัณฑ์และสายผลิตภัณฑ์ได้ออกเป็น 4 ประเภทใหญ่ๆนะครับ ก็คือ 1 ผลิตภัณฑ์เครื่องเขียนครับได้แก่ดินสอไม้บรรทัดแล้วก็พวกปากกาต่างๆนะครับ ต่อมา2นะครับเป็น ผลิตภัณฑ์พวก เครื่องใช้สำนักงานก็ได้แก่พวก จะเป็นกาวเนี่ยนะครับ เป็นกรรไกรต่างๆนะครับ ต่อมาก็คือผลิตภัณฑ์เครื่องใช้พวกกีฬาก็เป็นอุปกรณ์กีฬา เช่นลูกฟุตบอลลูกเปตองอย่างนี้นะครับ และสุดท้ายนะครับ เป็นสายผลิตภัณฑ์พวกงานฝีมือก็ได้แก่ลูกปัดโฟม พวกดอกไม้จัดบอร์ดนั่นเองนะครับ ครับต่อมานะครับก็จะเป็นการปรับปรุงบรรจุภัณฑ์นะครับ ทางร้านจะปรับปรุงบรรจุภัณฑ์ให้เป็นถุงกระดาษที่มีหูหิ้วนะครับ คล้ายๆแบบนี้นะครับ จะมีโลโก้ของร้าน แล้วก็มี ข้อมูลการติดต่อนะครับมีเบอร์โทรแล้วก็มีสถานที่ตั้งนะครับ ซึ่งการจัดทำบรรจุภัณฑ์นอกจากจะเป็นการสร้างคุณค่าให้แบรนด์นะครับ ยังเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับร้านอีกด้วยนะครับครับร้านขอนแก่นวิทยานะครับ จะมี สินค้าเกี่ยวกับเครื่องเขียนและเครื่องใช้สำนักงานแล้วนะครับ แล้วก็มีการขายแบบทั้งขายส่งแล้วก็ขายปลีก โดยจะมีการคิดอัตรากำไรที่แตกต่างกันไปนะครับ ขายส่งจะราคาถูกกว่าขายปลีก แล้วก็มีส่วนลดมีโปรโมชั่นพิเศษ แล้วก็มีบริการหลังการขาย
ค่ะสำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายของทางร้านขอนแก่นวิทยานะคะ จะมี 2 ช่องทางคือ 1. ขายปลีก กับ 2 แบบขายส่งนะคะ ซึ่งขายปลีกทางร้านจะเจาะกลุ่มลูกค้าที่ซื้อสินค้าในปริมาณที่น้อย หรือซื้อไปใช้เอง เช่น นักศึกษานักเรียน และ 2 แบบขายส่งนะคะ ทางร้านจะเจาะกลุ่มลูกค้า ซื้อสินค้าในปริมาณที่มาก หรือซื้อไปใช้ในสำนักงานบริษัทหรือองค์กรเป็นต้น ซึ่งการซื้อแบบขายส่งจะมีราคาที่ถูกกว่าการซื้อแบบขายปลีก ซึ่งทางร้านส่วนลดให้เป็นพิเศษค่ะ
การพัฒนาช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ ในปัจจุบันร้านขอนแก่นวิทยาจะนำเอาเทคโนโลยีการสื่อสารในปัจจุบันเข้ามาช่วยในการจัดจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือ ก็จะเป็นการเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายมาอีกหนึ่งช่องทาง
การโฆษณา จัดทำการติดป้ายโฆษณาสินค้า ยี่ห้อต่างๆภายในร้านเพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าเป็นร้านที่มีมาตรฐาน จัดทำนามบัตรของร้านแจกให้ลูกค้าหรือหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าติดต่อสอบถามหรือทำการสั่งซื้อสินค้ากับทางร้าน การจัดทำถุงผ้าหรือถุงกระดาษที่มีการพิมพ์โลโก้และชื่อร้านลงไป การประชาสัมพันธ์ มีการบริจาคเพื่อการกุศลหรือช่วยเหลือผู้ที่กำลังเดือดร้อน การเป็นสปอนเซอร์ให้กิจกรรมของสถานศึกษาหรือหน่วยงานต่างๆ การจัดกิจกรรมแจกสิ่งของในวันสำคัญต่างๆ
การมีส่วนร่วมของพนักงาน เมื่อมีเทศกาลต่างๆ จะมีการจัดร้านให้เข้ากับแต่ละเทศกาล และให้พนักงานแต่งตัวให้เข้ากับเทศกาลนั้นๆ และการตอบสนองการดำเนินงานแบบเป็นครอบครัว บางเทศกาลทางร้านจะจัดงานเลี้ยงให้แก่พนักงาน